สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ วันนี้ครัวน้ำทิพย์ขอเสนอเมนูยำแซ่บๆนัวๆยำแซลมอนค่ะ เตรียมชามผสมแล้วใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วคนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะใช้น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลกวนก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ใส่พริกจินดาแดงสับค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นให้บีบมะนาวค่ะ คนให้เข้ากัน เติมผงนัวค่ะ ใส่มะเขือเทศราชินีผ่าครึ่งค่ะ ใส่หอมแขก แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่ผักใบเลื่อย ต้นหอมผักชี แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วใส่เนื้อปลาแซลมอนค่ะ แล้วคนให้น้ำยำเคลือบตัวเนื้อปลาแซลมอนคนให้เข้ากันเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับยำปลาแซลมอนแซ่บน้ำปลาร้านัวๆชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปยำปลาแซลมอนนัวพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ